สาวชุดนอนชวนหวาดเสียวโผล่ปีนตึกกลางดึกทำคนแตกตื่นตกใจเกิดอะไรขึ้นกู้ภัยช่วยลงมาได้อย่างปลอดภัยรู้เหตุผลมีอึ้งข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ Mirror Media ค่ะซึ่งได้เผยเหตุการณ์น่าตกใจเมื่อกลางดึกของวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะเมื่อมีหญิงสาวรายหนึ่งในไต้หวันเธอสวมชุดนอนวาบวิวปีนเกาะอยู่ด้านนอกอาคารสูงสร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นค่ะเหตุผลเบื้องหลังไม่ใช่เพราะเธอกำลังหลบหรือหนีใครนะคะแต่กลับสร้างความตกตะลึงยิ่งกว่าเดิมค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อาคารที่พักแห่งหนึ่งบนถนนย่านจงเจิ้นเขตซินจวงเมืองนิวไทเปภาพของหญิงสาวรายนี้ถูกบันทึกและนำไปเผยแพร่บนโลกโซเชียลโดยแสดงให้เห็นว่าเธอสวมเพียงชุดนอนทรงเดรสสั้นสีแดงเข้มเผยแผ่นหลังเปลือยเปล่าพยายามทรงตัวเกาะอยู่ที่ด้านนอกตึกสูงและเมื่อสังเกตดูตรงบริเวณหน้าต่างจะเห็นว่ามีชายรายหนึ่งอยู่ด้านในพยายามพูดคุยกับเธอด้วยสีหน้าเคร่งเครียดโดยรายงานเผยนะคะว่าหญิงสาวรายนี้ชื่อสกุลเฉินอายุ 44 ปีสัญชาติเวียดนามเธอมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับชายในไต้หวันชื่อสกุลหวังซึ่งแต่งงานและมีครอบครัวแล้วจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ฝ่ายชายไม่ให้ความสำคัญกับเธอจึงทำให้เธอโกรธและทะเลาะกับเขาอย่างรุนแรงแม้ว่าฝ่ายชายจะพยายามปลอบโยนให้เธอใจเย็นลงแต่มันก็ไม่เป็นผลค่ะพวกเขาทะเลาะแล้วก็เกิดเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อเฉินโกรธจนไม่สามารถควบคุมสติได้เธอจึงปีนหน้าต่างออกมาอยู่ด้านนอกอาคารชั้น 4 และขู่ว่าเธอจะจบชีวิตลงทางฝ่ายชายกลัวมากจึงรีบแจ้งตำรวจและหน่วยกู้ภัยท้องถิ่นทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมโชคดีนะคะในที่สุดเธอก็ใจเย็นและสงบสติอารมณ์ลงได้ทางเจ้าหน้าที่จึงช่วยเหลือเธอลงมาด้วยกระเช้ากู้ภัยของรถดับเพลิงโดยที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ